หมอช้างเตือน คนที่เกิดในราศีพฤษภ ปลายเดือนมิถุนายน การเงินการงานจะดีขึ้น โชคลาภวาสนาจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดง และมีจุดอ่อนที่ควรระวัง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ หมอช้างได้ทักบอกคนที่เกิดในราศีนี้ การเงินการงานจะดีขึ้นผิดหูผิดตาช่วงปลายเดือนมิถุนายน ดวงโชคลาภวาสนาของท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดง และจะต้องมีข้อควรระวังให้สำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ต้องพึงระวัง จะมีบางทีบางครั้งท่านจะเผลอเลอ หรือได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนลืมไปว่าตัวของท่านนั้นก็มีจุดอ่อนเช่นกัน หลังจากนี้ เรื่องเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่านกำลังจะหมดลงและหายไป ชีวิตถือว่าได้ฟื้นตัว และจะได้กลับมาตั้งหลักวางรากฐานชีวิตอีกครั้ง ดวงชะตาช่วงปลายเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ถือว่าแต้มบุญของท่านยังสูง สิ่งชั่วร้าย สิ่งเลวร้ายจะหายไปและหมดลง สิ่งดีๆ ดวงชะตาชีวิตดีจะเข้ามาแทนที่ เมื่อผ่านพ้นช่วงปลายเดือนมิถุนายน ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากที่ชีวิตของท่านได้ฝ่าฟันอุปสรรค ผ่านเรื่องราวต่างๆนานาตั้งมากมาย หนักกว่านี้ แย่กว่านี้ชีวิตของท่านก็ผ่านมาแล้ว ถึงแม้ว่าชีวิตจะสะดุดและติดขัดทุลักทุเลมามากน้อยเพียงใด ท่านต้องเชื่อมั่นในตัวของท่านเอง ว่าท่านนั้นจะต้องผ่านมันไปได้อีกครั้ง ถือว่าดวงชะตาชีวิตเปลี่ยน เรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝนเลยก็ว่าได้ เรื่องเลวร้ายกำลังจะหมดลง ชีวิตจะได้ฟื้นตัวจากความตาย ท่านก็จะได้เคลียร์ยอดหนี้สินทั้งหมดทั้งมวล อยู่ๆใครที่เป็นหนี้เป็นสินท่าน ก็จะมาปิดหนี้ปิดสินที่ค้างไว้ หลายเรื่องหลายราวที่ติดขัดจะกลับมาดีขึ้น การเงินการงานก็จะคล่องตัว มีลู่ทางทำมาหากินหลากหลายมากมายยิ่งขึ้น ชีวิตของท่านได้คาดหวังเรื่องเงินทองไว้สูงมาก ท่านจึงขยันหมั่นเพียรทำมาหากิน ไม่เลือกงานไม่เกี่ยงงาน งานหนักเบาเอาสู้ ชีวิตของท่านเป็นคนที่ดิ้นรนมาตั้งแต่เด็ก มีดวงชะตาชีวิตที่จะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐี ชีวิตสู้ไม่ถอยชอบเดินหน้าและรักอิสระ และท่านยังเป็นคนที่เชื่อในกฎแห่งกรรม ถึงแม้ว่าท่านจะอาฆาตแค้นใคร ท่านก็จะปล่อยเรื่องราวเหล่านี้ให้มันผ่านพ้นจากชีวิตของท่าน เมื่อผ่านพ้นช่วงปลายเดือนมิถุนายน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์สินจากมรดก การเงินที่ท่านได้ประสบปัญหาทางด้านการเงินอยู่ ปัญหาต่างๆนานาจะคลี่คลายและเบาบางลงกว่าเมื่อก่อนอย่างแน่นอน ชีวิตถือว่าเป็นฟ้าหลังฝน ท่านจะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต การเงินการงานจะมีการใช้จ่ายหมุนเวียนที่ดี หลังจากนี้ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเจ็บ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ การงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาให้ท่านนั้นคิดและหนักใจ แต่ท่านนั้นสามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ เพราะมีเพื่อนร่วมงานและมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ จึงส่งผลให้กิจการงานเหล่านั้นประสบความสำเร็จ ศัตรูคู่แข่งที่คอยคิดร้ายต่อตัวของท่าน เขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด แต้มบุญที่ท่านได้สะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถือว่ายังมีแต้มบุญที่สูง และจะมาหนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จ ดวงโชคลาภวาสนา ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่มีดวงชะตาชีวิตที่แรงกล้า ชาวราศีพฤษภท่านมีโอกาสจะถูกหวยรวยโชค แต้มบุญจะหนุนนำและจะพัดพากระแสเงินสดเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะหยิบจับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นเงินเป็นทอง ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวในการวางแผนในการใช้ชีวิตของท่านให้ดี ถ้าหากมีอะไรหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้ท่านนั้นทำสิ่งเหล่านั้นให้เต็มที่ มันจะส่งผลย้อนกลับไปถึงกิจการงานของท่านที่ท่านได้ทำอยู่ ที่อย่างว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ สิ่งร้ายๆหรือเรื่องไม่ดีได้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับกับดวงชะตาชีวิตที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของท่านได้เลย ถ้าหากมีการสุ่มหยิบซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวย2ตัว3ตัว ท่านก็จะมีโอกาสถูกหวย2ตัว3ตัวตรง ได้หยิบจับเงินหมื่นเงินแสน หรือถ้าหากมีการซื้อลอตเตอรี่ท่านก็จะมีโอกาสถูกหวยรวยโชคได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านก็จะได้นำเงินเหล่านี้ไปปิดหนี้ปิดสิน ต่อจากนี้ไป สิ่งที่ท่านได้คิดก็จะเป็นไปตามที่ท่านได้หวังเอาไว้ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ชีวิตจะสุขสมหวังดั่งใจหมาย การเงินการงานและธุรกิจของท่านจะเป็นไปตามที่ท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ท่านจะสุขสมหวังได้รับข่าวดีในไม่ช้านี้ ท่านจะมีโอกาสและมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ความสำเร็จความสมหวังจะเข้ามาแทนที่ความผิดหวังของท่านอย่างแน่นอน จุดอ่อนของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษ มันจะส่งผลให้กิจการงานหรือชีวิตของท่านสะดุดและติดขัด ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องความคิด ท่านเป็นคนที่คิดมากชอบกดดันตัวเอง จริงจังกับการหาเงิน และท่านก็กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และยังมักเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง แต่สำหรับท่านแล้ว ท่านเป็นคนรักแรงเกลียดแรง ใครดีมาท่านดีกลับอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากใครมาร้าย ท่านจะร้ายกลับจนสาแก่ใจท่าน และระมัดระวังเรื่องสุขภาพของท่านให้ดี อาจจะมีเรื่องเจ็บคอปวดหัว และทำให้ร่างกายของท่านไม่สบาย การรักษาสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าหากท่านมีร่างกายที่ไม่แข็งแรง เจ็บป่วยออดๆแอดๆมันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานของท่าน ทำให้กิจการงานที่จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี มันจะมีอุปสรรคมาขวางทางอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอช้างได้ทำนายทายทักและเตือนเอาไว้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภน้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงการงานดวงการเงินเปิด ดวงมหาเศรษฐี ให้ท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต ชีวิตที่เคยติดติดขัดขัดก็จะกลับมาดีขึ้น ช่วงนี้ให้คนที่เกิดในราศีพฤษภ มันทำบุญอุทิศกุศลที่ท่านได้ทำอยู่ ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะได้ไม่ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของกันและกันอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นโชควาสนา กระแสเงินสดจะพัดผ่านมาสู่ตัวของท่านในไม่ช้า และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาส่งผลให้ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จได้ง่าย สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งที่ท่านนั้นเคารพนับถือ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน เงินทองหลั่งไหลเทมา การงานเจริญก้าวหน้า การค้าการขายปิดดีลอย่างราบรื่น และขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานที่ท่านได้ทำ โชคลาภวาสนา ให้ท่านนั้นร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงในเร็ววัน สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ